เขาเสียใจค่ะ เจ็บปวด ทรมาน ไม่สบายใจ ไม่สบายกาย อาจจะมีความทุกข์อะไรบางอย่าง ที่ไม่สามารถที่จะบอกให้คุณฟังได้ อาจจะมีอาการเจ็บปวดอะไรบางอย่าง ซึ่งไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้ หรือเขากำลังเจ็บปวดกับสถานการณ์นะคะ ของความสัมพันธ์ เช่น เขาอาจจะรู้สึกผิดที่ทำให้คุณเสียใจ เขาอาจจะรู้สึกเสียใจที่ความสัมพันธ์มันไปไม่ถึงที่เขาคาดหวัง หรือถ้าคุณทะเลาะกัน นั่นแปลว่าเขาเองยังรู้สึกผิดหรือยังรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่ ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเศร้าคุณเสียใจคุณผิดหวัง เขาเจ็บปวดไม่แพ้คุณเลยนะคะ เขาเจ็บปวดเหมือนกัน บางทีเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกมาแต่ข้างในเขาทรมานมากเลยนะ เขาเองเนี่ยอยากจะบอกคุณว่าตั้งแต่วินาทีที่คุณเดินจากเขาไป ไม่มีวินาทีไหนที่เขาไม่เสียใจเลยนะ หรือถ้าเขาเป็นคนเดินจากคุณไป คุณรู้ไหมว่าเขาไม่ได้อยากทำแบบนั้น ไม่ได้อยากจะตัดสินใจเดินจากออกไป เขายังมองดูคุณอยู่นะคะ แล้วเขาก็ยังแบบ ยังอยากให้คุณเนี่ยยื้อ ยังอยากให้คุณเนี่ยพยายาม หรือถ้าเป็นคุณเองที่เดินจากไป เขาอยากให้คุณหันกลับมามองเขานะคะ แล้วยังไงต่อ เขาเชื่อว่าความสัมพันธ์นี้มันยังสามารถที่จะพัฒนาได้ มันยังสามารถที่จะทำอะไรให้มันเติบโตได้ ด้วยสองมือของเขา ด้วยความพยายามของคนสองคนน่ะ เขาเชื่อว่าถ้าไปกันต่อ ถ้าพยายามช่วยกันประคับประคองความสัมพันธ์ ใช้ความรัก ใช้หัวใจ มันจะไปต่อด้วยกันได้ เขายังคิดว่าคุณคือคนรัก เขายังมีความหวังว่าคุณกับเขาเนี่ยจะได้กลับมาเฉลิมฉลองกันอีกครั้ง จะได้กลับมาเป็นคนรัก กลับมาเป็นความสุขให้กันและกัน เพราะสำหรับเขาเนี่ยทุกความสำเร็จอะไรก็ตามที่เขาพยายามและสร้างมันขึ้น เขาก็อยากให้คุณอยู่ในโมเมนต์ที่เขามีความสำเร็จ ก่อนหน้านี้ค่ะ เขาอาจจะไม่ได้ทำตามความรู้สึกของตัวเอง เพราะว่ามันอาจจะต้องเลือก หรือพยายามทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ หรือมันอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่าง ที่มันทำให้เขาเนี่ยต้องพยายามทำสิ่งนั้น พอถึงตอนนี้เขาอาจจะทำสำเร็จแล้ว เขาอาจจะประสบความสำเร็จในชีวิต สิ่งนั้นบรรลุเป้าหมายแล้ว แต่มันอาจจะยังไม่มีคุณอยู่ตรงนี้ ซึ่งเขาก็คาดหวังว่า วันที่เขาสำเร็จคุณจะอยู่กับเขา จะมีคุณร่วมฉลองไปกับเขาด้วย เขา อาจจะตัดสินใจทำอะไรที่ชัดเจนขึ้น เช่นความสัมพันธ์ ที่คุณอาจจะรอสถานะ คุณอาจจะรอความชัดเจน แล้วเขายังไม่ได้ให้ หรือยังไม่ได้บอกให้ใครรู้นะคะ คุณอาจจะแบบเคยแอบคบกัน เคยแอบคุยกัน เคยไม่ได้เปิดเผยใดๆ ตอนนี้เขาพร้อมที่จะเปิดเผย เขาพร้อมที่จะประกาศ ถ้าวันใดที่เขาประสบความสำเร็จแล้วอะค่ะ เขาอยากจะมา ทำให้มันชัดเจนขึ้น อยากจะมาประกาศนะคะ ถึงความรู้สึกสถานะของคุณนะคะ ให้มันได้รับความชัดเจนให้คนอื่นรู้ด้วยไม่อยากหลบๆซ่อนๆแล้วนะคะ เนี่ยคือสิ่งที่มันอยู่ในใจของเขาแล้วเขาก็ไม่ได้บอกคุณเลย